สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู ไดโนเสาร์นะครับ ที่มาจัดทำการแสดงนะครับที่ บริเวณหน้าห้าง เดอะมอลล์ โคราชนะครับเนี่ยครับ ต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้จริงนะครับเป็นต้นไม้จริงนะครับเป็นต้นไม้จริง นะครับ แล้วเขาก็เนี่ยครับก็จะมีรั้วนะครับมีรั้วกันนะครับกันคนเข้าไปเนาะครับ นี่ครับ ต้นนั้นน่าจะเป็น ต้นปลอมเหมือนในต้น ต้น เขาเรียกอะไรนะ ต้นตาลต้นอะไรเนี่ยครับนี่ก็เป็นไดโนเสาร์ นะครับเนี่ยไปเป็นไดโนเสาร์นะครับ ก็ จูราสสิกพาร์คครับโอ้โหเนี่ยตัวนู้นจะใหญ่มากครับ ครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลย ตามมาดูก็จะมี จะมีขนาดใหญ่นะครับขนาดเล็กนะครับ เนี่ยตัวน้อยตัวนี้น่าจะลูกมันนะครับน่าจะลูกมันนะครับ น่าจะลูกมัน นะไปเดี๋ยวไปดูต่อเนาะ โอ้โหโอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับใหญ่ ใหญ่อยู่ ตอนนี้ก็ เหมือนยังลงไม่เสร็จนะครับก็ยังไม่ได้ประกอบอะไรเนาะ ผมก็พามาดู ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะมี ที่นั่งอยู่ข้างบนนะ มีที่นั่งอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ ไปดู ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวใหญ่นะใหญ่ น่ากลัวมาก เนี่ย สัตว์ ประเภทนี้ถ้า มันยังไม่สูญพันธุ์นะผมว่าโอ้มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวเลย นะ มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวเลยเพราะว่า ตัวมันใหญ่นะใหญ่ ตัวมันใหญ่กว่าช้างนะ ดูฟันใช่ไหม ฟันมันก็ ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก ถ้าเราเกิดในยุค ถ้าเราเกิดในยุค ดึกดำบรรพ์เนี่ย มันก็น่ากลัวอยู่นะ ยังจะมี พวกสัตว์หมู่เนี้ย มันเหมือน ท่าทางดุร้ายอย่างเงี้ย นะมันก็น่ากลัว ถ้าเราอยู่ในยุคนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าเราทำไมเราจะ หนีมันพ้น นะ เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก มันตัวใหญ่ ใหญ่ใหญ่จนน่ากลัวเลยแหละเนาะ มันก็จะมี ไดโนเสาร์มันก็จะมีหลายอย่างเนาะมันก็จะมีแบบ หลายๆชนิด มีหลายๆ หลากหลาย หลากหลายสายพันธุ์อ่ะเนี่ย นะครับ นั่นก็จะมีไอ้ตัวน้อยๆเห็นไหมตัวน้อยๆที่เราเคยดูในหนังอ่ะตัวละ10 บาท โอ้โหมัน สัตว์พวกเนี้ยมันวิ่ง เร็วมาก อย่างเรานี่ไม่น่าจะวิ่งทันนะ อย่างเราไม่น่าจะวิ่งทัน น่าจะเขาเรียกอะไรนะซีแงแก่ โน่นอย่างไอตัวโน่นเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนนกหัวขวานนะเห็นไหม ไอตัวนั้นก็เหมือนจะบินได้นะ โอ้โหถ้าเราเกิดในยุคนั้นนะ รับรองเลย ผมว่ามันหนีมันไม่พ้นหรอกนะเพราะมันทั้งตัวใหญ่ทั้ง เหมือนจะดุร้ายด้วยดูฟันมันอะ ฟันมันน่ากลัวมากเลยนะครับ นะ วันนี้นะครับผมก็เลย พาท่านผู้ชมนะครับทุกท่านมาชม ไดโนเสาร์นะครับเป็นไดโนเสาร์ที่ จำลองนะครับเป็นไดโนเสาร์ที่เลียนแบบขึ้นมานะครับเพื่อ ที่จะให้ คนรุ่นหลังนะครับที่ไม่ได้เห็นสัตว์ประเภทนี้นะครับก็จะได้เห็นกันจะได้เห็นนะครับก็มันก็สมจริงมันก็ขยับตัวได้อะไรได้สมจริงนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ กำลังติดตั้งระบบนะครับตอนนี้ ถ้าพี่น้องนะครับ จะมาดูก็ มาดูได้นะ บริเวณหน้าห้างเดอะมอลล์สาขาโคราช นะครับวันที่27นะครับเปิด27แล้วก็ไปถึง27 เดือนหน้านะครับก็สามารถมาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบ นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ